กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่น AN เก้าสี่ สีชมพูตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ damage อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ทะลุอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ กระสุนอยู่ที่ สามสิบทับหกสิบ นั่นเองนะครับ อัตราการยิงอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ การควบคุมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ การเคลื่อนไหวอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ผมก็ได้ทำการอัพมาสองขั้นแล้วนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับหนึ่งกับสองเนาะ ก็ บวก damage มาหนึ่งนะครับ การเคลื่อนไหวบวกมาหนึ่งนะครับ ก็อัพได้แค่สิบขั้นนะครับ ก็เป็นปืนระดับสีฟ้าก็ได้อัพได้แค่สิบขั้นนะครับ ถ้าเป็นปืนระดับสีม่วงก็อัพได้สิบห้าขั้นเลยนะทุกคน มาดูวิธีการรับนะครับ ก็รับมาได้จากตรงนี้นะครับ ก็ทำการเลื่อนหานะครับนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอยู่นะครับนะ เนี่ยครับเราก็ทำการอ่านนะครับ แล้วก็ ทำตามนะครับ แล้วก็เราจะได้ลูกกระสุนมานะครับ แล้วก็ทำการสุ่มได้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด เก้า อันนะครับนะ ก็ ครบพอดีนะครับที่ผมนับมานะครับ กระสุนก็จะครบ หมดนี้พอดี ถ้าใครไม่อยากเล่นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมมันยากอะไรแบบนี้แล้วใครไม่อยากเล่นนะครับ ก็ทำการเติมได้นะนี่ครับ มันก็จะมีให้เติมนั่นเองนะครับนะ สี่สิบเพชรก็ได้คูณห้านะครับ ลูกกระสุนเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบเพชรก็ได้คูณยี่สิบมาเลยนะทุกคนนะ ผมก็ได้ทำการเติมไปประมาณ เกือบสองร้อยเพชรนะทุกคน ผมก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะเออมันยากนะ ผมไม่มีเพื่อนที่จะเล่นด้วยนะครับ ก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจเติมสักเล็กน้อยนะครับ ก็ทำการสุ่มนะครับ ก็ทำ quest ไปที่ง่ายๆ ก็ทำ quest ไปนะทุกคน ส่งของขวัญให้เพื่อนนี่ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะทุกคนใครอยากเติมหรือใครอยาก ไม่อยากเติมก็เล่นกิจกรรมได้นะครับนะ ก็เป็นปืนสายฟรีเหมือนกันนะครับ มาครับมาทุกคนดูที่ว่าผมจะฆ่าได้สักกี่ตัวนะ มา อือหือ อือหือ หัวเน้นๆไปครับ ขึ้นหัวง่ายมากครับปืนนี้บอกเลย ตัวบนเหรอ เดี๋ยวผมขอลอยก่อน อ้าว อ้าว แอบลอยกันอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับทุกคน เอาใหม่นะ โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้ย ตัวบนเนาะ เราต้องเอาตัวบนให้ได้ก่อนนะครับ ตัวล่างมาวะ ยิงไว้ก่อนนะครับ ขอเล็งหัวแล้วอยู่นะทุกคน เราได้ช่วยเพื่อนไหมครับ ตายครับ ตัวบน ลอยยากมากเมื่อกี้ เจอตัวเต็งนะทุกคน สายแซนในเลยนะเมื่อกี้ นี่หัวไปครับ อืมแน่จริงก็มาสู้กันตัวต่อตัวดิ ผมไม่ได้ใส่กล่องมานะ เพราะว่า มันหมดอายุไปแล้วเนาะ เออ ผมยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับ ก็มันน่าจะตายง่ายหน่อยนะครับ ข้างบนแม่งชอบปล่อยวะ เอาไม่แตก เอ้า อยู่ดีเดินเข้ามาเฉย หัวแตกไป อืม เอ้า บักหาเอ้ย กระสุนรีโหลดช้ามากนะ แต่ก็ไม่ถือว่าจะช้ามากนะครับ ถือว่าพอได้ เอามาทะลุด้วยนะครับ เออ ลืมไป ไหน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  ไปไหนละ โอ้โห โอ้โห ใครบอกว่าผมเจอบอทนี่ ไม่ใช่เลยนะทุกคน ตอนกลางคืนก็ตึงเหมือนกันนะครับทุกคน เกือบจะตีหนึ่งแล้วตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แตกไปครับ ผมขอแบบ ไม่ ไม่เน้นหัวนะครับ เพราะว่าเจอตัวตึงเราก็ เล่นให้เขาดูสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ยากนะครับที่เราจะชนะแบบ จะยิงหัวทุกนัดเนี่ยมันไม่ใช่นะ อ้าว โอ้โห ได้เลยครับ ตัวนี้ได้เลย ถ้าผมไม่ติดท็อปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ยากนิดนึงนะครับ เจอตัวตึงแบบนี้นะ ไปไหนแล้ววะ โอ้เพื่อนก็เล่นโหดอยู่นะ ไปไหนแล้ว โอ้โห เกิดตัวทองโคตรเยอะ ถอยก่อนนะครับทุกคน หัว หัว มาอีกไหม มาอีกไหม เลือดผมเหลือสิบสามนะครับตอนนี้ เหลือห้าตัวเอง ไปไหนแล้ว แตกไปครับ ขอมั่งเหรอเพื่อน ขอมั่ง โอ้โห เลือดผมเหลือน้อยนะครับ เกาะก็ไม่มี โอเคครับ ชนะไปครับ ผมฆ่าไปสิบเจ็ดตัวนะครับนะ ไม่ได้ที่หนึ่งนะ แต่ได้ที่สามนะทุกคน โอ้โห ได้ที่สามไปนะ มีคนโคตรโหดเลยทุกคนนะ ตอนกลางคืนนี่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับทุกคน เจอคนโหดไปนะ โหดมากไอคนนี้นะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ เล่นโคตรดี ส่วนวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ